ต้นแม่นะครับ ต้นแม่ แม่พันธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับ ได้มาจาก ต้นแม่ต้นเดียวกันนะครับฮาร์ปสวยมากนะครับ แต่ผมมาเพาะแล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ได้ลูกมา ด่างทุกใบเลยนะครับ นี่ เป็นลูกของเจ้าแม่ต้นนี้นะครับ ที่ว่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ดูเจ้าบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ที่ปลูกในกระถางมานะครับ ก็อายุได้6 เดือนแล้วนะครับ วันนี้จะไปติดตาม กันนะครับว่า เขาโตขนาดไหนแล้วนะครับ ให้หน่อหรือยังนะครับ หรือว่าให้ลูกหรือยังนะครับ แต่ถ้าการให้ไข่นั้นให้แน่นอนแล้วนะครับ ไข่นั้นมีแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปดูว่า เขา แทงหน่อ เพิ่มให้เราหรือยังนะครับ เป็นผลผลิตเป็นผลกำไรให้เราหรือยังนะครับ อายุ6 เดือน ได้ต้นแค่ไหนนะครับ และอีกต้นเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันนะครับว่า ต้นที่ด่างฮับๆสวยๆนั้นนะครับ เขาเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นะครับ กับอีก ต้นคู่กันนะครับ ที่ใบเขียวๆนะครับ มีต้นขนาดไหนให้หน่อยังนะครับ ไปนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เราได้เพิ่มกี่ต้นแล้วนะครับ นี่ครับ อดีตที่สวยๆฮับๆนะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นใบสวยๆนะครับ ตาม รูปที่ผมขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้เลี้ยงมาพร้อมกันนะครับ เพาะไข่มาพร้อมกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ เห็นหน่อออกมาเลยนะครับ แต่ไข่ได้แล้วนะครับ ไข่ได้มาใบนึงนะครับ ผมจะพาไปดูกันนะครับ ว่าไข่ของเขาคือต้นไหนนะครับ ดูอีกต้นข้างๆที่เลี้ยงมาพร้อมกัน นี่ใหญ่โตเลยนะครับ ไอ้เจ้านี้นะครับก็คือ เป็นด่าง แบบ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ใบสวยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ใบนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าการเจริญเติบโตนั้น ดีกว่า เจ้าต้นที่คู่กันนี่นะครับ แหงหน่อด้วยนะครับ มีหน่อด้วย ให้2หน่อแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ให้ไข่มา2ใบนะครับ เพาะไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ หน่อนี้นะครับ เดี๋ยวให้เขาโตอีกหน่อยนะครับเพราะแยกมานะครับ แล้วก็เห็นแทงอยู่นะครับ อีกอันนึงนะครับขาวๆด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่สมบูรณ์นะครับแต่ว่า อีกเจ้าต้นเนี้ย จะดูแล้วจะต้องเปลี่ยนดิน ใหม่นะครับคิดว่าระบบรากมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวผมจะ ถอนออกมานะครับแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับอันนี้ใบสวยมากครับน่าเสียดายมากนะครับหากว่า เขาจากเราไปนะครับต้นนี้นะครับ อันนี้คือไข่นะครับที่เพาะมาจาก ต้นแม่ของต้นที่ยังไม่ค่อยโตนี่นะครับ ก็ได้ลูกแล้วหนึ่งนะครับอันนี้เพาะจากไข่นะครับ เป็นของต้น สวยๆในอดีตนะครับแต่ว่า ตอนนี้เหมือนว่าจะโตช้านะครับเล็กลงเล็กลงนะครับ จะเปลี่ยนดินลองดูนะครับน่าจะ เป็นความชื้นด้านล่างเยอะนะครับน่าจะอมน้ำนะครับก็เลย ระบบราก น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองเอาถอนมาแล้วก็ล้างรากแล้ว ปลูกเปลี่ยนดินใหม่นะครับอันนี้นะครับน่าจะได้แก้ไขปัญหาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนดินใหม่ล้างรากแล้ว การเติบโตของเขาจะดีขึ้นยังไงนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ได้ลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกของต้นที่ สมบูรณ์นะครับ ต้นแม่นะครับต้นแม่ แม่พันธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับได้มาจาก ต้นแม่ต้นเดียวกันนะครับฮาร์ปสวยมากนะครับ แต่ผมมาเพาะแล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ได้ลูกมา ด่างทุกใบเลยนะครับนี่ เป็นลูกของเจ้าแม่ต้นนี้นะครับที่ว่า ต้นเขาใหญ่ๆนี่นะครับ ต้นแม่ ที่ด่างไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเติบโตได้สวยนะครับน่าจะเป็นเพราะ การสังเคราะห์แสงของเขาได้ ดีกว่านะครับ ต้นนี้นะครับ6 เดือนนะครับท่านผู้ชม อายุ6 เดือนนะครับ ก็ สมบูรณ์ ดีอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ได้ไข่มา2เพาะได้2เลยนะครับ นี่ก็ไข่ของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะ เลี้ยงอีกสักหน่อยนะครับน่าจะสมบูรณ์ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ยใส่ดินใหม่ให้ดีๆนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะครับ เป็นการอัปเดตนะครับ หูช้างด่างเหลืองนะครับ6 เดือนนะครับ แม่ต้นสมบูรณ์เลยนะครับต้นนี้นะครับ จากที่เขาเล็กๆนะครับเดี๋ยวยังไงไม่รู้นะครับ ตัววันตัวคืน เดี๋ยวไอ้ที่สวยๆนะครับด่างสวยๆ กับหดเล็กลงเล็กลงนะครับก็เลยวันนี้นะครับก็เลยทำคลิปอัปเดตไว้นะครับและ ก็จะเปลี่ยนดินนะครับ ถอนออกมาเลยนะครับล้างรากเลยนะครับมีไข่แล้วก็จะเก็บไข่ ไว้เพาะไข่อีกต่างหากนะครับน่าจะมีอยู่นะครับเพราะว่า ยังไงยังไงเขาต้องมีไข่แล้วนะครับเพราะผมเก็บมารอบแรก หลุดออกมาได้ ใบนึงนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ คนรักต้นไม้นะครับ เลี้ยงไว้นะครับ วันนี้นะครับอาจจะราคาเขาอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ชื่นชอบนะครับในการ เลี้ยงไม้ใบนะครับ เราก็เลี้ยงไว้นะครับ เรื่องราคานั้น ไม่ได้พูดถึงนะครับ เอาไว้ เพราะความชื่นชอบความสวยของใบเขานะครับ ในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเรานะครับ อันนี้ผมเลี้ยงไว้ไม่ได้ขายนะครับ เอาไว้ แบบ ไว้ในบ้านนะครับ ไว้รดน้ำตอนกลางคืนนะครับ หลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงานหลังจากที่ขายหมูกระทะเสร็จนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมมารดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้เล่นๆนะครับ เพื่อว่า ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้สดชื่นขึ้นนะครับ ก็ดีไปอย่างนะครับ ดีกว่าเราจะไป หาดู อะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ มันดูต้นไม้นะครับ เลี้ยงไว้นะครับเผื่อ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับเผื่อว่าลูกค้าท่านไหนเข้ามาที่ร้านนะครับ และชื่นชอบนะครับ ก็ ขอซื้อไปนะครับเราก็ขายได้ในราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องราคาอะไรนะครับ แบ่งปันกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าเสียงอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้วิดีโอนั้นอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ